วันนี้ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์บุกจับสาวใหญ่ชาวพม่าซึ่งมีพฤติกรรมบังคับให้เด็กมาเร่ขายดอกไม้ตามสถานบันเทิงต่างๆถ้าขายไม่ได้ตามเป้าจะถูกทุบตีและให้อดอาหารติดตามจากรายงานนี้ครับ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือตำรวจปคมแถลงผลการจับกุมนางมัสโซหรือมิซูมูฮัมหมัดอายุ สี่สิบเจ็ด ปีหลังได้รับร้องเรียนผ่านมูลนิธิสุพนิมิตประเทศไทยและมูลนิธิกระจกเงาให้ช่วยติดตามตัวเด็กชายวัย เจ็ด ปีสัญชาติพม่าซึ่งถูกนางมัสโซพาตัวไปบังคับใช้แรงงานโดยให้เร่ขายดอกไม้ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มถึงตีหนึ่งทุกวันตามร้านอาหารและสถานบันเทิงต่างๆไม่ว่าจะเป็นย่านพัฒนาการเพชรบุรีลาดพร้าวและสุขุมวิทหากวันไหนขายดอกไม้ไม่หมดก็จะถูกทุบตีและให้อดอาหาร
สภาพเด็กเป็นไงผู้กำกับ
ก็แต่ว่าตอนนี้บางทีถ้าขายดอกไม้ไม่หมดบางทีอาจจะมีการการการลงโทษบ้างอะไรครับลงโทษแล้วก็ตีบ้าง
ด่าบ้างโทษบ้าง
เรื่องเรื่อง ก็มีมีครับทุบตีครับ
ทางตำรวจปคมสามารถตามจับตัวได้จากบ้านเช่าไม่มีเลขที่ซอยพัฒนาการ ยี่สิบ แยก สิบ แขวงสวนหลวงเขตคลองตันกรุงเทพมหานครพร้อมให้การช่วยเหลือเด็กชายเคราะห์ร้ายออกมาได้อย่างปลอดภัยและพบของกลางดอกกุหลาบกำใหญ่ที่นางมะโซเตรียมไว้ให้เด็กออกไปเร่ขาย ไม่เพียงแค่เด็กชายคนดังกล่าวเท่านั้นที่ถูกบังคับใช้แรงงานเพราะยังมีญาติอีก สี่ถึงห้า คนที่ถูกบังคับในลักษณะเดียวกันแต่ทั้งหมดสามารถหลบหนีออกมาได้ก่อนแล้วจึงนำข้อมูลไปแจ้งผู้ปกครองกระทั่งนำไปสู่การร้องเรียนและตามจับตัวนางมะโซในที่สุด นางมะโซรับสารภาพลักลอบใช้แรงงานเด็กจริงโดยติดต่อผ่านนายหน้าในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากให้ช่วยจัดหาเด็กมาขายดอกไม้ในกรุงเทพที่ผ่านมามีทั้งเด็กชาวพม่าและชาวไทยซึ่งในทุกๆวันเด็กแต่ละคนจะขายดอกไม้ได้ สามถึงห้าร้อย บาทแต่นางมะโซจะแบ่งให้เด็กแค่วันละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้น เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาค้ามนุษย์และพรากผู้เยาว์พร้อมเตรียมขยายผลไปยังนายหน้าอำเภอแม่สอดที่จัดหาเด็กส่งมาให้เพราะถือเป็นขบวนการค้ามนุษย์ที่แสวงหาประโยชน์จากการใช้แรงงานเด็ก
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าไปติดตามการเมืองในพม่านะครับมีทั้งข่าวดีว่าทาง อี ยู นั้นยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรชั่วคราวหนึ่งปีแต่ว่าพรรค เอ็น แอล ดี ยังไม่เข้าร่วมประชุมสภานะครับที่ได้เลือกตั้งใหม่ครับเพราะว่าติดขัดบางอย่างเรื่องรัฐธรรมนูญครับ